สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ มาซื้อขนมนะคะ วันเด็กนะคะ มากับบ่าวนุนะคะ บ่าวนุก็จอดรถอยู่ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกขนมกันนะคะ เอาขนมหยังแน่เนาะ อันนี้ ชิลลี่นะคะ จัมโบ้ อันนี้ไม่รู้ว่าห่อเท่าไหร่ เดี๋ยวดูราคาก่อน อันละ 5 บาท น่าจะห่อ 50 หรือเปล่านะ 12 ถุง 12 ถุง 50 สองคนนะคะ เอาหลายอย่างนะคะ สามห่อแล้ว สาม สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกัน จักจะเอาแบบใดแน่นะเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ ทางนี้ก็มีเยอะนะ FC นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรวยเพื่อนนะคะ อันนี้บ่สแน็คแจ็ค <laughs> สแน็คแจ็คนะคะ รสภูเขาไฟสไปซี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดห่อแล้ว ได้เจ็ดอย่างแล้วนะคะ เจ็ด เจ็ดอย่างแล้ว เดี๋ยวไปดูทางโน้นนะคะ อ๋อ ทางนี้จะเป็นพวกมาม่านะคะ FC มันก็มีหลายอย่างเนาะ ขาไก่ ขนมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 10 แล้วนะคะ 10 ห่อแล้ว เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นบ้างเนาะ นะคะ เอาเป็นพวกน้ำส้มบ้างนะคะ 10 นี่ก็น่าจะแพ็คละ 50 บาทเหมือนกันนะคะ เอารสลิ้นจี่ เอารสส้มนะคะ แล้วก็องุ่นนะคะ ทางนี้ก็จะมีพวกน้ำส้มคือเก่านะคะ น่าจะครบแล้วเนาะ สองคนนะคะ ก็ประมาณ 1,000 นะคะ งบประมาณ 1,000 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันนะคะ บ่าวนุรออยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวดู เราก็จะได้ใส่รถใหญ่ไปเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นลูกอมเนาะ เราเอาขนมดีกว่านะคะ ไม่เอาลูกอมนะคะ เอาขนมแบบที่มันกินได้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาคิดเงินกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ FC หนึ่งคันรถนะคะ เอาคืน ฮะ เอาใส่ข้างหน้าบ่ ย่านมันปลิวบ่ เอา
จักบาท
800 สองคน ซ้ำ <laughs> ขนมวันเด็ก อันนั้นซื้อไปพอนมนะ ขนมวันเด็กพี่น้องเต็มรถอาญะนะคะ <laughs> สองแม่ลูกนะคะ หมดไปเต็มคันรถแล้ว โอ้ย นี่นะคะ โอ้ กองเอเล่นะ วันเด็กนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็วันเด็กแล้วนะ ใกล้บ้านนะคะ แล้วแล้วค่ะ ก็มาซื้อที่บิ๊กมอลล์นะคะ FC พอดีเอาข้าวมาขายนะคะ ก็เลยจอดซื้อขนมให้บ่าวนุเอาไปลงเลยนะคะ เนาะ เพราะว่าป้าสาขี่มอเตอร์ไซค์นะ ก็เพื่อพรุ่งนี้นะ ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็จะขนไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าขนมมันเบาก็จริงอยู่นะ แต่ว่ามันก็หลายห่อนะคะ เนาะ เราก็จะขี่ไปไม่หมดนะคะ โอ้ ลืมเอาน้ำกิน ลืมซื้อน้ำนะ ก็จะมี 3 แพ็ค 100 นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าไปน้ำสิงห์ก็จะแพ็คละ 50 บาทนะคะ ก็ปกติก็จะกินน้ำสิงห์นะคะ บ่าวนุจะกินน้ำสิงห์กันนะคะ ได้แล้วขนมวันเด็กนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ โอโม่ไม่ใช่นะคะ <laughs> โอโม่ป้าสาซักผ้านะคะ นี่ค่ะ ขนมนะ สองแม่ลูกเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดไป 800 กว่าบาทนะคะ 800 กว่าบาทนะ เพราะว่าเราก็ไล่ดูเนาะ มันก็จะมีน่าจะแพ็คละ 50 บาทนะคะ FC นะคะ 10 กว่านะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันเด็กนะคะ ก็ขอให้เด็กๆมีความสุขนะคะ เห็นขนมนะคะ เด็กๆก็จะดีใจนะคะเนาะ คิดถึงตอนเราเป็นเด็กๆเนาะ เวลา โอ้ ใกล้จะถึงวันเด็กนี่ตื่นเต้นมากนะคะ นะ เมื่อก่อนขนมไม่เยอะแบบนี้นะคะ ทุกวันนี้เนาะ ขนมเยอะนะคะ ก็มี FC นะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ก็ร่วมมาด้วยนะคะ เนาะ วันนั้นก็เมื่อวานก็ส่งมานะคะ นะ สองกล่องใหญ่นะคะ วันก่อนก็มีมานะคะ ร่วมกิจกรรมวันเด็กนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมนะ กิจกรรมวันเด็กนะ ที่นานะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุ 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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ